วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำการตั้งค่า Sign up Token นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Jeunesse Back Office แล้วนะคะ เราก็ล็อกอินเข้าไป แล้วเราก็คลิกที่ Wallet นะคะ แล้วเราก็ล็อกอินเข้าไปที่ Wallet นะคะ จากนั้นพอได้เมนู พอเราได้ล็อกอินเข้าไปแล้วนะคะ เข้าไปที่ Wallet Home แล้วก็เข้าไป Sign up Token นะคะ จากนั้นให้เราตั้งค่านะคะ แล้วแต่เรานะคะว่าเราต้องการจะใช้เงินใน wallet ของเราเท่าไหร่ สมมติถ้าเราต้องการใช้ 60 ดอลลาร์ เราก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วเขียนว่า 60 ดอลลาร์ หรือไม่ก็ถ้าเราไม่ทราบราคานะคะ ราคาสินค้าเราก็คลิก ถ้าเราคลิกไปที่ Unlimited นะคะ แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ พอเรา create แล้วนะคะ คลิก create คุณจะได้โทเค็นขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปทำการชำระเงินนะคะ จากนั้นเราก็จะมาถึงหน้าวิธีการชำระเงินด้วย Sign up Token นะคะ เมื่อเราเลือกสินค้า ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ แล้วก็เลือก Please select your payment method ก็คือการชำระเงินนะคะ เข้าไปที่ Sign up Token เสร็จแล้วก็ Submit นะคะ Site URL ก็คือชื่อของคนที่เขาให้ Sign up Token เราเมื่อสักครู่นี้เป็น URL นะคะ แล้วที่เราตั้งไว้นะคะเป็น เสร็จแล้ว continue นะคะ แล้วก็เราเลื่อนลงมาดูนะคะ ตรง payment method นะคะว่า โอเคไหม โอเคนะคะ สามารถใช้ได้แล้ว ทีนี้ remain payment amount นะคะ ที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะคะ ก็คือนำยอด 177.41 ยูโรนะคะ ไปลบกับ 60 ดอลลาร์ ที่เหลือจ่ายนะคะ ก็เป็น นี่เรา copy หน้านี้ไว้ก่อนนะคะ ไว้เป็นหลักฐานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องแคปหน้าจอไว้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เมื่อเรา แล้วก็ส่วนที่เหลือที่เราต้องจ่ายก็คือ จำนวน 127.54 ยูโรนะคะ วันนี้เราจะเลือกวิธีการจ่ายจำนวนเงินที่ชำระเงินที่เหลือนะคะ ก็คือ PayPal นะคะ เสร็จแล้วเราก็ submit ไปเลยค่ะ แล้วก็เช็คยอดเงินนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานเสร็จแล้ว continue เสร็จแล้วเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วก็ PayPal ก็จะโหลด เป็นการดาวน์โหลดนะคะ เพื่อความปลอดภัยและ Security เขาก็จะเช็ค นะคะ รอสักครู่นะคะ
Like
เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราใส่อีเมลนะคะ
sitting down, looking out.
ใส่อีเมลที่เราต้องการนะคะ เช่นอีเมลที่เรา ตั้ง Account ไว้เป็น ตัวนี้นะคะ แล้วก็ password เสร็จแล้วก็เราล็อกอินไปเลยค่ะ